วันนี้เรา สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะ ผัดมาม่า ผัดผัก รวมมิตร
มาม่าเราไปนำไปลวกแล้วนะครับ
มาดูกันครับ
เมนูมาม่าผัดผักรวมมิตรเป็นเมนูง่ายๆนะครับ
จะผัดมาม่ากับผักอย่างเดียว
เพิ่มกลิ่นหอมด้วยกระเทียมนะครับ
ผัดกระเทียม เสริมเอา ใส่ไปเลยผัก
ใส่ผักลงไปผัดก่อนเลยนะครับ
เครื่อง พริกเผา เครื่องของมาม่านะครับ หอม หยอดน้ำตาลนิดหนึ่ง ซอส มาม่าลงไปผัดเลย
มาม่าเราลวกเส้นไว้แล้วนะครับ ท่านผู้ชม
ตามด้วยเครื่องปรุงของเขาไปเลย หอมมากครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เป็นไงครับ สีสันน่ากินไหมครับ หอมๆ น่ากินครับ
ตักใส่ถ้วย
มาตักใส่จานกันเลยครับ
นี่ เป็นไง
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ท่านผู้ชม ผัดมาม่า กิน มาม่าผัดผักรวมครับ